ถ้าดูแบบนี้ก็จะเห็นว่าฟันหน้าสองซี่แรกจะบิดออกห่างกัน ไปทางด้านซ้ายและขวา คล้ายเป็นรูปปีกผีเสื้อค่ะ สวัสดีค่ะ แอนนี่ล่ามประจำคลินิกฟันโซลบราวน์ค่ะ วันนี้จะมาสรุปเกี่ยวกับฟันหน้าที่บิดเป็นปีกผีเสื้อ หมายถึงภาวะที่ฟันหน้าทั้งสองซี่เรียงไม่ตรง บิดออกเป็นรูปตัว V ค่ะ ฟันปีกผีเสื้อไม่ใช่คำที่เป็นทางการนะคะ แต่ก็เรียกแบบนี้ค่ะ เป็นหนึ่งในอาการของฟันผิดปกติที่พบเห็นได้ทั่วไป งั้นเราไปดูกันค่ะ ขออธิบายเคสนี้ฟันหน้าซ้อนเกบิดออกเป็นลักษณะแบบปีกผีเสื้อ ถ้าดูรูปก่อนจัดฟัน ฟันหน้าจะเบี้ยวมาก ถ้าดูแบบนี้ก็จะเห็นว่าฟันหน้าสองซี่แรกจะบิดออกห่างกัน ไปทางด้านซ้ายและขวา คล้ายเป็นรูปปีกผีเสื้อค่ะ ฟันล่างก็เช่นเดียวกัน เนื่องจากมีพื้นที่ไม่เพียงพอทำให้ฟันบิดออกเป็นรูปปีกผีเสื้อ เป็นเคสที่ฟันบนและล่างมีปัญหาเหมือนกันค่ะ หากมองจากด้านข้าง การสบฟันด้านบนและด้านล่างไม่มีปัญหาเท่าไหร่ ฟันกรามตำแหน่งบดเคี้ยวทั้งบนและล่าง การสบฟันทำได้ดีทั้งซ้ายขวา ถ้าดูเอ็กซเรย์น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องโครงกระดูก แต่ถ้าดูรูปพาโนรามาจะเห็นว่ารากฟันทุกซี่มีความแข็งแรงและไม่มีปัญหาเรื่องการจัดฟันค่ะ เพราะฉะนั้นเคสนี้ก็จากฟันแก้ไขฟันซ้อนกันเนื่องจากพื้นที่ที่ฟันไม่เพียงพอและไม่มีฟันยื่นฟันเหยินก็เลยไม่ได้ถอนฟันค่ะ ทีนี้ถ้าดูหลังจากที่จัดฟันเสร็จจะเห็นว่าฟันบนและล่างรวมถึงเส้นกึ่งกลางฟันตรงกันและฟันเรียงสวยดีขึ้นมาก จากที่ฟันหน้าเบี้ยวทั้งซ้ายและขวา ตอนนี้ก็เรียงตัวกันและใช้รีเทนเนอร์ติดแน่นแบบถาวรช่วยยึดไว้ เพื่อให้ยึดฟันให้คงสภาพไว้ และสุดท้ายจะเปรียบเทียบก่อนและหลังจัดฟันเสร็จ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดคือฟันหน้าสองซี่แรก เรียงตัวเป็นระเบียบ ต่อไปก็เป็นเรื่องการสบฟัน ฟันบนและล่างสบกันได้ตามปกติและเส้นกึ่งกลางฟันก็ตรงกัน มีความเรียงกันเป็นระเบียบและสวยงามค่ะ วันนี้ก็ได้เอาตัวอย่างเคสจากฟันแก้ไขฟันหน้าที่บิดออกเป็นปีกผีเสื้อ โดยไม่จำเป็นต้องถอนฟันมาให้ดูกันจบไปแล้ว ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วมีปัญหาแบบเดียวกันหรืออื่นๆแบบไหนก็ตามนะคะ ที่ยังตัดสินใจไม่ได้ก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้ที่คลินิกฟันโซลบราวน์ของเราได้นะคะ มาเจอกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและก็รับชมคลิปของเราค่ะ